สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีขอนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฟันธงก่อนเกมการแข่งขันของศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับศึกจ้าวมวยไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยงยี่สิบแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องสามให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันในเวลาเที่ยงยี่สิบเช่นกันนะครับ และก่อนจะไปรับฟังรับชมกันนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับมวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกในเวทีนะครับเปิดให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกสองสี่ก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดน้ำเดือนด้วยมวยพักยกสองสี่มวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมเจอกับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ซุปเปอร์แบงค์นะครับนักมวยจากนครศรีธรรมราชอายุสิบแปดสูงร้อยสิบ สูงร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยซ้าย มวยเข่าอาวุธครบเครื่องนะครับสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนกฤษเงินพันธมิตรมวยไทยในศึกจ้าวมวยไทยยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ส่วนคู่ชกครับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนักมวยรุ่นน้องนะครับจากพัทลุงอายุสิบหกสูงร้อยหกสิบแปดสองพยัคฆ์กันทร เป็นมวยเข่านะครับอาวุธครบเครื่องวงนอกได้วงในดีนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดเสริมสู้ดีมีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจเกินร้อยล่าสุดนะครับชนะคะแนนสองแผ่นดินไลซิ่งมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะคะแนนชายน้อยสิทธิ์ผู้แก้วในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับฟอร์มสดและแรงมาก สำหรับผู้ชนะคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับ ช่วงนี้กำลังสดกำลังแรงอาวุธหลากหลายน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์แบงค์จอนรี่ยิมไปได้ครับ และก็มาต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างจักริดเกียรติฟูเฟื่องเจอกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตคู่นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันต่อยกันพิกัดร้อยปอนด์และก็เป็นการชิงแชมป์ร้อยปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเจ้าจักริดครับมวยจากสุราษฎร์อายุสิบหกสูงร้อยหกสิบสามซ้อมเกียรติฟูเฟื่องเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายแม่นคมวงนอกอ่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะครับล็อกลัดเด้งตีก็ได้มีหมัดมีศอกเสริมแต่ว่าสองไฟล่าสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แพ้คะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ็ดนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมหกแปดต่อยร้อยหนึ่งปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกห้าเสือภูมิชอโชคเจริญการสร้างการช่างในศึกมวยไทยพันธมิตร ส่วนทางด้านของเพชรน้องบีคู่ปรับเก่านักมวยจากโคราชอายุ สิบเจ็ดสูงร้อยสิบแปดซ้อมรถสวยจ่าเจ็ดเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะวงในกดแขนเด้งตีดีปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดก็เพิ่งชนะคะแนนเจ้าจักริดเกียรติฟูเฟื่องเอาไว้ในศึกมวยไทยพันธมิตร ยี่สิบ มกราคม หกแปด ต่อยไว้ร้อยหนึ่งปอนด์ยังไงก็ตามครับไฟนี้ผมมองว่าจักริดนะครับน่าจะ กลับ มาแก้มือนะครับเอาชนะทางด้านเพชรน้องบีไปได้ครับพร้อมกับแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ แล้วก็ไปต่อกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้ของศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ไปดูการเจอกันระหว่างสุเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าเจอกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรไอ้เจ้าสุวัฒน์เล็กนะครับรุ่นพี่จากโคราชอายุ ยี่สิบสี่สูงร้อยหกสิบห้าซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นมวยบู๊นะครับถนัดซ้ายประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงมีหมัดมีศอกเสริมปอดใหญ่ปลายแรงมีฮึดตลอดหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดี ฟอร์มสามฟอร์มหลังชนะรวดนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเหล็กก้าเบียสมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตรหกมกราคมหกแปดต่อยร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ส่วนคู่ชก เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับรุ่นน้องจากพัทลุงสิบหกปีร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมที่พยัคฆ์กันทรดาวรุ่งฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับช่วงหลังยังไม่แพ้ใครเลย ล่าสุดก็เสมอกับเมืองลาวเกียรติธงยศในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะน็อกยกสามกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้ในศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยกสี่เทพสุทินศักดิ์อินเตอร์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ ต่างคนต่างสดต่างคนต่างแรงนะครับคู่นี้ ยังไงก็ตามครับผู้ชนะผมมองไปที่สุวเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าท้ายปลายนะครับเบียดเสียดสีไปแล้วนะครับโดนกันทีต่อทีผมมองว่าดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะรุ่นน้องอย่างเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรไปได้นะครับ ปิดท้ายกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะครับจอมใจนักสู้ยิมเจอกันอีกทีกับก้าวไกลชห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เจ้าจอมใจนะครับมวยมุกดาหารอายุยี่สิบห้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดซ้อมที่สมุทรสาครเป็นมวยพันดุเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวนะครับบูสู้ใจเกินร้อยมีมีฮึดตลอดสภาพร่างกายดูดีกว่า ล่าสุดเลยก็ชนะคะแนนสิงห์ธนวัฒน์ยกนกยีนลาดกระบังในศึกมวยไทยพลังใหม่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนพันมงคลสองมงคลการช่างในศึกวันส่วนคู่ชกกับก้าวไกลชห้าพยัคฆ์นักมวยชัยภูมิซ้อมโรงเรียนกีฬาขอนแก่นอายุยี่สิบหกสูงร้อยหกสิบเป็นมวยสายบู๊นะครับบ้าดีเดือดเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงมีฮึดตลอดแต่ว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท้ายๆไปปลายเบียดเสียดสีไปแล้วมียุบมีแผ่วล่าสุดก็แพ้น็อกยกสามเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้ในศึกวันแล้วก็แพ้คะแนนสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังในศึกวันต่อยร้อยยี่สิบห้าปอนด์ทั้งสองไฟนะครับ รูปร่างสูสีกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงนะครับทรงสไตล์คล้ายกัน ผู้ชนะผมยังมองไปที่คนเคยชนะมาอย่างจอมใจนักสู้ยิมนะครับบูสู้ใจเกินร้อยที่สำคัญคือสภาพร่างกายนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง ดูดีกว่าสดกว่าเฟิร์มกว่า น่าจะย้ำแค้นชนะทางด้านของก้าวไกลชห้าพยัคฆ์ซึ่งเพิ่งจะแพ้น็อกมานะครับร่างกายน่าจะยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ ย้ำแค้นไปอีกทีครับและมาปิดท้ายกันที่สามตัวคัดสามตัวชอบศึกเจ้ามวยไทยสัปดาห์นี้นะครับ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับชอบไปที่ทางด้านของเพชรนาวีพยาเพชรเพชรนาวีพยกันเพชรนาวีพยกันทรนะครับกำลังสดกำลังแรงกำลังมั่นใจตัวที่สองชอบที่สุวรรณเล็กที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับเสียสีแล้วท้ายปลายมีฮึดดีกว่าแล้วก็จอมใจนักสู้ยิมนะครับปิดท้ายไปสภาพร่างกายดีกว่าขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามด้วยสวัสดีครับ